มาขอหวย
ขอหวยเข้า
ปู่พญานาคขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งครับ
หนึ่ง
อ๋อ ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่ง หนูมา หนูมาขออะไรนะลูก
ขอรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยทำไมรู้จักจังเลยว่าต้องมาขอปู่พญานาค นี่ปู่พญานาค หนูเคยมาขอไหมลูก
ไม่เคยครับ
อ๋อ ไม่เคย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมลูก
ครับ
หนูจะขอรางวัลอะไรนะ
ขอรางวัลที่หนึ่งครับ
โอ้รางวัลที่หนึ่งทำไมหนูรู้จักรางวัลที่หนึ่งด้วยลูก
เห็นป้าแล้วก็แม่ซื้อ
อ๋อ เห็นป้าแล้วก็แม่ซื้อ วันนี้หนูจะขอให้แม่ใช่ไหมลูก
ขอให้ทุกคนเลยครับที่อยากได้
อ๋อ อ๋อ ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนเลย น้องชื่ออะไรลูก
น้องชื่อสตังค์ครับคนนี้ครับ
ชื่อ ชื่อกระตัง อ่ะมากันสามคนชื่ออะไรมั่งลูก
ชื่อสิ
ติ้นแล้วก็
อ่ะ
แฟงปี้
จุดได้ไหมลูกมาเดี๋ยวป้าเดี๋ยวอ่ะอ่ะเดี๋ยวป้าจุดให้อ่ะหนูเอาเอาเอาธูปมาก่อนลูกอ่ะตอนนี้น้องมาขอโชค
แล้วก็แค่หมา
แต่ว่าน้องจุดธูปไม่ได้อ่ะอ่ะหนูทำแบบนี้เดี๋ยวป้าปึ๊บอ่า ตอนนี้จะจุดธูปขอ โชคเนาะน้องไม่รู้น้องอยู่ดีๆ น้องก็อยากจะมาขอโชค ขอรางวัลอะไรนะลูก
รางวัลที่หนึ่งครับ
อันนี้ปักตรงไหน ปักตรงนั้นเลยใช่ไหมลูกอ่ะตอนนี้น้องจะมาขอน้องหนูอยู่โรงเรียนอะไรลูก
บ้านจารัว
โรงเรียนบ้านจรวยครับ
โรงเรียนบ้านจรวยอำเภออะไรลูก
อำเภอลำดวน
ลำดวน
อำเภอลำดวนและจังหวัดอะไรลูก
จังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์
อ๋อ อยู่ชั้นปไหนกันแล้วลูก
ผมปห้า
หนูอยู่ปสาม
เดี๋ยว คนนี้ปห้าใช่ไหมลูก คนเล็ก คนเล็ก ตัวปปสอง คนเท่าโน้นปอะไรลูก
ปสามครับ
หูยปสามตัวโตจังเลย อืมทำไมทำไมหนูถึงรู้เนาะว่ามาจุดเลขขอปู่พญานาคนี่ นี่มีปู่พญานาค ปู่พญานาคศรีสุโธ
ไม่จะออกเลขอะไรขอดูก่อน
อ่า อ่ะ
จะจะออกเลขอะไร
เดี๋ยวรอรอเลขนะลูกรอเลข
ต้องนั่งรอ
น้องบอกจะมาจุดให้
นั่งสมาธิ
อ่า นั่งสมาธิ น้องบอกจะมาจุดให้ทุกๆคน แต่วันนี้น้องก็จะขอให้ทุกๆคน
บอสพี่แฟนกลับแล้วอ่ะ
อ่าเดี๋ยวรอให้มันไหม้ให้หมดนะลูก
ยัง
รอให้มันไหม้ให้หมดก่อนนี่
เฮ้ย
นี่
เลขอะไรเลขอะไร
เออเดี๋ยวมันก็จะเริ่มตัวเลขก็จะเริ่มมา
ยัง
เออ อยู่ดีๆก็มาขอตัวเลขกัน แต่อยู่ดีๆก็นึกอยากจะมาขอเลขปู่พญานาคศรีสุโธ อันนี้ที่วัดอะไรลูก
วัดมา
วัด มารวยวัชระชัยมงคลครับ
มา ใช่
อ๋อ วัดมารวยวัชระชัยมงคล
เห็นเลขแล้ว
ตั้งอยู่ที่อำเภออะไรลูกบ้านอะไรนะ
อำเภอลำบ้านจรวยตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ๋อ วัดนี้ อืม เดี๋ยวคอยดูว่าน้องจะมาขอเลข ปู่พญานาคศรีสุโธว่าจะได้ตัวไหนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันเด็กๆลุ้นกันใหญ่เลยนี่ มาลุ้นกันใหญ่เลยเดี๋ยว น้องบอกขอให้ทุกคนวันนี้ขอให้ทุกคน อ่ะ ตัวไหนมาแล้วลูกเห็นยัง อ่ะยังไม่มายังไม่มา เดี๋ยวรอรอรอ รอสักครู่ตอนนี้ลุ้นกันใหญ่เลยเด็กๆลุ้นกันใหญ่เลย วัดอะไรนะลูกป้าลืมชื่อแล้ว
วัดมารวยวัชระชัยมงคล
วัด มารวยวัชระชัยมงคล
อืมวัดมารวยวัชระชัยมงคล โอ้
อันนี้เลขเลขเริ่มออกแล้ว
เลขเริ่มออกมาแล้ว
เฮ้ยออกแล้วศูนย์ศูนย์
เฮ้ย
อุ้ยศูนย์มาแล้วใช่ไหมลูก
ศูนย์หรือหก
ศูนย์ศูนย์ไม่แน่ก็หกครับ
ศูนย์
อ่า เดี๋ยวรอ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 ให้หมดก่อนนะลูกเนาะ รอให้หมดก่อนว่าได้ตัวไหน
หรือไม่ก็เก้า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
จ้า
หกหก หก พี่บอกแล้วว่าหก
อ่า เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้น
หก
อ่า ตอนนี้เด็กๆลุ้นกันใหญ่เลย อยู่ดีๆก็นึกอยากจะมาขอโชค
เฮ้ยหกหก
ปู่ศรีสุโธ ที่ วัดมารวยเนาะสำนักสงฆ์มารวย วัชระชัยมงคลใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อืม อยู่ที่ บ้านบ้านจรวย ตำบลลำดวนอำเภอลำดวนอ่ะลุ้นกันใหญ่เลย เด็กๆลุ้นกันใหญ่เลย อยู่ดีๆก็วิ่งมาอยากจะขอ โชค กับปู่พญา นาคราชศรีสุโธ นี่ตรงนี้เลย
หก
อืมอ่ะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยศูนย์
อืมลุ้นกันใหญ่เลย เด็กๆลุ้นกันใหญ่เลย ป้าลืมชื่อแล้วหนูชื่ออะไรนะลูก
ชื่อปีใหม่ครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายพัชรพลสิบรำครับ
โอ้โห ชื่อเพราะจังเลย แต่ชื่อเล่นชื่อน้องปีใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ้าว คนเสื้อเหลืองชื่ออะไรลูก
ชื่อเหลืองชื่อ
ฮะ ชื่อปา
ชื่อปอครับ
ปอ อ๋อ ชื่อปอ อ้าว คนที่ใส่เสื้อการ์ตูนชื่ออะไรลูก
ทีมครับ
ทีม อ๋อ น้องปีใหม่ น้องปอ น้องทีม น้องคนเสื้อ สุดท้ายนู่น ชื่ออะไรลูก
ตัง
ชื่อตังโอ้ตังอ่า แล้วอีกคนสุดท้ายหล่อสุดหล่อชื่ออะไรลูก
แฟรงค์ครับ
ชื่อแบงค์อ่ะ ตอนนี้เรา
ชื่อชื่อแฟรงค์ครับ ชื่อแฟรงค์
อ๋อแฟงค์อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ
ใช่
มาลุ้นว่าเลขธูปที่เด็กๆมาจุดขอที่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเด็กๆจะได้เลขอะไรมา ถ้าเลข มาก็วันที่หนึ่งเนาะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถ้าเลข มาตามที่น้องมาจุดขอปู่พญานาคก็ ขออะไรพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ถ้าเกิดเลขที่หนูจุดแล้วพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ถูก พวกหนูอยากได้อะไรลูก
ไม่ไม่อยากได้นะครับ แต่
หกศูนย์
จะแสดงความดีใจให้ด้วยครับ
อ๋อ ไม่อยากได้อะไรแต่ขอแสดงความดีใจให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันตัวไหนมาแล้วลูกแปดหรือเก้าลูกดูที
ถ้าลองเป่ามันจะเป็นเลขแปดเลยครับ
อ่า หนูดูในโทรศัพท์ป้าที่ลูก
สาม แปดสาม
มันเป็นเหมือนเลขสามไม่แน่ก็เลขแปดครับ
สองเก้า
มันวงกลมสอง วันที่หนึ่งธันวาคม ได้เลขหกสองแปดครับให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เฮงเฮงรวยรวยๆครับ
อ่าอ่าตอนนี้น้องปีใหม่บอกให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เฮงเฮงเฮงรวยๆได้เลขอะไรนะลูก
หกสองแปดครับ
หกสองแปดครับอ่าถ้าเกิดว่าหกสองแปดมาน้องปีใหม่อยากได้อยากได้อะไรลูก
ไม่ไม่อยากได้อะไรครับ แต่ขอแสดงความดีใจด้วยครับที่ท
อ๋อน้องปีใหม่ปีใหม่บอกไม่อยากได้อะไรขอแสดงความดีใจกับพ่อพ่อแม่แม่แม่ เอฟ ซี อ่ะตอนนี้ก็น้องปีใหม่ก็จะกลับแล้วใช่ไหมลูก
ำใช่ครับ
อ่าน้องปีใหม่มาขอโชคปู่พญาเออปู่พญานาคนะจ๊ะศรีสุทโธที่วัดอะไรนะลูกป้าลืมแล้ว
วัดมารวยวัชระชัยมงคล
อ่าวัดมารวยวัชระชัยมงคลที่อำเภอลำดวนเนาะลูกเนาะ
ครับ
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์อ่ะโอเค น้องปีใหม่จะกลับบ้านแล้วเพราะว่ามืดแล้วเนาะลูกเนาะอ่ะอ่าครับ